สวัสดีครับ สวัสดีพาพี่น้องมาเมืองกบนะครับ ไปเลี้ยงกบอยู่ทางเมืองชัยภูมินะครับ กบบ้านเฒ่าแม่กันแล้วนะครับ อันนี้คือว่าเลี้ยงแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ใส่ท่อ เม็ดท่อเม็ดคือเม็ดยี่สิบนะครับ อันนี้คือว่าเฮ็ดทรงตั้งนี่คือว่าให้กบได้สนได้อยู่นะครับ ครับ เอามาตอนแรกมันก็ทอนิ้วมือนะครับ บัดนี้ อันนี้คือว่าถ่ายภาพไกลๆข้างบนนะครับ ความสูงนะครับในความสูงข้างบนก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ากบนี่ คิดว่าสี่ตัวโลหรือสามตัวโลครับตัวใหญ่ครับผม ทั้งตัวแม่ตัวผู้นะครับ อันนี้เลี้ยงแบบ วิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับมาเมืองบ่อสองครับ บ่อสองบ่ค่อยหลายว่าเพิ่นก็จะไปขายแหน่นะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ใต้ ใต้ตังนะครับเลยเปิดให้มึงพี่น้องใต้รูปทรงตังให้ กบสนนะครับมึง นะครับ มีข้างล่างครับ มึงมึงบ่อแหลก บ่อแหลกบ่อแหลกเกิดคือกันครับ บ่อแหลกก็คือกันครับอยู่ใต้ตังคือกันครับบ่อแหลกเพิ่นได้เปิดให้มึงได้สิเปิดให้มึงบ่อแหลกอยู่ใต้ตังครับ มึงครับมึง มึงพี่น้องมึงคน สวนครับพี่น้อง คือว่าเพิ่นได้เลี้ยงไว้นะครับทางชัยภูมินะครับ ทางชัยภูมิครับทางบ้านเฒ่าแม่เนาะเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ คนทางนี้เพิ่นขยันครับเฮ็ด เลี้ยงนั่นนั่นนี่ปลูกสิ่งปลูกของครับเต็มหมดเลยครับอันนี้คือถั่วดินนะครับ ไปทางบนคือบักเขือนะครับ บักเขือบักแข่งแข่งหยักนะครับ หน่วยใหญ่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเมืองปลาครับปลาปลา เจ้าอีพาไปเมืองปลา อันนี้ก็ปลาครับปลา อันนี้ปลาดุกครับซุปเปอร์บิ๊กวีครับ อันนี้เลี้ยงไว้ใน แอ่งน้ำเนาะ องน้ำนะครับองน้ำหน่อยนะครับบ่ใหญ่ มันมีความเย็นนะครับมันเรียกว่าตายครับปลาตัวนี้ คิดว่าปลาดุกนี่คือว่าสี่ตัวโลสามตัวโล มึงบ่อนี่ครับเพิ่งเปิดน้ำใส่ครับเปลี่ยนน้ำมึงนี่ครับ ตัวใหญ่ครับบังนะครับ มีตัวใหญ่ครับ กำลังต้มเสียบลาบเสียบนะครับ ย่างแซ่บๆมันๆนะครับเนื้อหวานครับ กับตำส้มนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ตำบักทั่วนี่ เดี๋ยวสิพามาเมืองอีก กระสังนี่นะครับ อันนี้คือ บ่อปลานะครับ องค์เลี้ยงปลานะครับ สององค์นี่ครับซุปเปอร์พี่อุ๋ยครับใหญ่ครับ สามตัวโลสี่ตัวโลครับ อันนี้คือ <coughs> ทอเมตรทอเมตรยี่สิบนะครับที่อุ๋ยได้ไทยเมืองนะครับ อันนี้ทอเมตรยี่สิบ ทอเมตรยี่สิบที่เลี้ยงกบที่อุ๋ยเปิด รูปทรงตังอะมันครับมันสนอยู่ข้างหลังรูปทรงตังนะครับอีกสองบ่อนี่ครับเลี้ยงกบนะครับ ผมเมืองบ่อนี่ครับอีกสามก็สร้างครับ ทั้งขังหลังบ้านไปครับ นี่ก็กบคือกันครับ มึงนะครับ อันนี้รุ่นใหญ่ครับผมครับนั่งอยู่ครับ มีตัวใหญ่ครับ นะครับ อันนี้สามตัวลูกครับ ใหญ่ครับ อันนี้คือว่าเลี้ยงใส่กระสังเนาะครับคนให้หัวอาหารมันกินนะครับ อันนี้กบเท่าแม่เนาะนะครับชัยภูมินะครับ วันนี้วีเบาเราเพื่อ ได้มาจังหวัดชัยภูมินะครับ มาถ่ายทำสดให้พี่น้องเมืองกันแล้วนะครับ <coughs> มางานก็คือว่าแล้วแล้วครับ งูขึ้นมามาถ่ายทำให้พี่น้องทั้งอุดร ทั้ง ผู้รับชมรับฟังรับชมติดตามวีเบาอุดรพาเพลินในช่องทาง YouTube Google Browser Facebook YouTube ถ่ายทำนะตรงนี้ขนาดนี้ก็แล้วนะครับ มึงนะครับ มีตัวใหญ่พี่น้อง กำลังต้มเสียบครับป่นก็เสียบ ย่างก็เสียบหนึ่งใส่ ผักบุ้งครับ ผักกาด ขาว ใส่กะหล่ำครับมันหวานครับตำเจียวสมๆครับพี่น้อง ครับข้าวเช้าครับมื้อนี้ ข้าวสวยยังไม่เลี้ยงอะไรเอาไปผัดก็ได้ผัดเผ็ดเอาไปต้มครับได้ทุกอย่างครับในอยู่ในกินเนาะ กินอีสานบ้านเฮานะครับ ตัวนี้พี่น้อง กบนี่ตัวนี้ ครับมาเมืองบ่อที่สี่ครับ กระสังกันครับบ่อนะครับ อันนี้สิเป็นหาตัวโลครับ ที่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพิ่นเพิ่งท้ายน้ำไปนะครับ เพิ่นเพิ่งท้ายน้ำไปนะครับ กำลังไงครับซุ่ม ใส่กระสังเลี้ยงนะครับ สั่งกับกี่บาทกระสังครับสามร้อยสี่ร้อยนะครับซื้อมาจากฟาร์มเพิ่นนะครับ หัวอาหารนี่ซื้อได้ทุกหม่องนะครับกบนี่ก็ซื้อมาจากฟาร์มครับกระสังก็ซื้อมาจากฟาร์มนะครับ ฟาร์มทางขอนแก่นนะครับ อันนี้โมเมนต์ยังพี่น้อง บักทั่วดินนะครับ ทั่วดิน <coughs> อันนี้คือกับกระสังที่หานะครับ มามึง อันนี้กระสังที่หาคือ ปลาหมอเทียบนะครับมันยังหน่อยๆพันใหญ่นะครับ นี่วีไทยพี่น้องเมืองนะครับ รุ่นสองนิ้วครับพันใหญ่ครับมันใหญ่แท้ๆครับ เตรียมปริมาณได้แท้ครับสี่นิ้วหานิ้วครับซ้ำปลานิ่นนะครับ ซ้ำลูกปลานิ่นหน่อยครับแต่ว่ามันมีความมันนะครับ เนื้อหวานมันครับ กับตำสมครับอย่างเลี้ยงหุ้ยมันครับตำสมครับเจ้าสมสมนะครับ ซอยหอม ใส่หลายอย่างครับแซ่บ ต้มก็แซ่บครับเห็ดป่นยังแซ่บครับตัวเดียวพอแห้งครับตัวใหญ่ครับ นะครับ นี่คือว่าหวีไทยทำสดที่พี่น้องมั้งนะครับ หวีเบาหลังพระเพื่อนนะครับ เหมือนกันนะครับเนาะ รับชมหวีทั่วประเทศไทยกันเลยนะครับ ทั่วโลกกันเลยนะครับ อันนี้วิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในหมู่บ้านของเพื่อนนะครับในตำบลของเพื่อนกันแหละนะครับทั้ง ชัยภูมิกันแหละนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับอันนี้คือกิ่งอำเภอครับ ที่ผมอยู่อยู่ตอนนี้นะครับ บ้านเฒ่าแม่นะครับ บ้านเฒ่าแม่ยังชัยภูมินะครับ ดูผู้เฒ่านี่ดูครับครับ นะครับโอ้ดูแล้วตื่นในตีสามหมด แล้วทางไง
คนท่องเด้
โอ้
ยามมันก็น้ำบ่ทัน
ปวดนะ ดูดู เต็มเบิดพี่น้อง จักปลูกกล้วยว่าจักอิหยังครับเต็มเบิด ต้นสักต้นหยังเต็มหมดครับปลูก ปลูกกล้วยอยู่อีกิน
ก็บ่ทัน
บ่ได้ซื้อครับอยู่นี่ครับ บ่ได้ซื้อ อันนี้บักเกี้ยวบักถั่วผู้ครับ อันนี้ขึ้นธรรมชาติครับบ่ได้ปลูกเลยครับมันขึ้นเองครับ เป็นของในเมื่อวานครับขึ้นเอง เต็มเบิดครับบักถั่วดินครับ อันนี้บักถั่วดิน บักถั่วดินยักษ์ชัยภูมิครับ ครับ อันนี้บักเขือ อืม ครับผม อันนี้บักบักเขือยังก็นอนนี่ฮะเพื่อน
เคยเหงา
ฟัง บักเขือเหงาเออเพื่อนบักเขือเหงานะครับ อันนี้ก็คือฟักทองนะครับ กับบ่หน่อยบ่ใหญ่พี่น้องครับ กับบ้านเพิ่น ก็ไทยเมืองกับไทยเมืองตัวบ้านนะครับกับบ่หน่อยบ่ใหญ่บ้านเฮียนสถานที่นะครับ
ไม่ไม่เต้
กับบ่ใหญ่บ่หน่อยนะครับก็ เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดไปเศรษฐกิจพอเพียงครับ
พี่พี่ อันนี้มันมันนี่ มันขุดมาใหม่ๆนี่เห็นบ่มัน
เลี้ยงกับอยู่นำ บ้านน้ำเฮียนเพิ่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ
มันให้คน
พอได้ ซื้อแหน่ขายแหน่ครับเป็นผู้บ่มีก็ เมื่อขอให้เพิ่นกินครับตัวหนึงสองตัวพอได้ป่นได้ต้มว่าครับคนกลางบ้านกลางเฮียงนะครับคือว่า เฮ็ดอันนี้มันหยังก่อนนี่
มันญี่ปุ่นมันเกลียว
โอ้มันเจียวญี่ปุ่นครับมันเขากำนะครับ อันนี้บักพริกนะครับ นี่ไม่แง่บักพริกมือพริกนะครับเด้อพริกชัยภูมินี่ครับบักเขืออันที่ คุยว่า บักเขือยักษ์ครับเขือบักแข้งยักษ์เนาะครับอันนี้บักพริกเรามีหน่วยใหญ่ครับบักพริกเป็น พริกหน่วยใหญ่ครับ ยอดเลยครับกินกับแหนมมันนี่เนาะบักพริกนี่หน่วยใหญ่ กัดควบควบกับแหนมนี่ข้าวเหนียวเนาะเสียบ อันนี้ปลาบักบักแข้งครับบักแข้งยักษ์ ครับผม ครับอันนี้ปลาบักแข้งยักษ์นะครับ ทายพี่น้องเมืองแหละนะครับ บรรยากาศทั้ง เมืองชัยภูมิเฮาก็แล้วกันนะครับ ทายพี่น้องชาวอุดรเมืองกันแล้วนะครับ บนเขาเนาะกว้างเฮากันแล้วนะครับเบิดในเมืองไทยนี่ก็แล้วกันนะครับในเมืองไทยนี่รับชมเลยนะครับบ่ได้ระบุจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านกันเลยนะครับ เมืองนอกเมืองหน้ากับเมืองใดนะครับ เมืองในช่องทาง YouTube Google Browser Facebook YouTube อยู่ในขณะนี้กันแล้วนะครับ ในช่องอุยบาวอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับในท้ายทำสดอยู่ในขณะนี้ตรงนี้ณขณะนี้ณเวลานี้กันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สองโมงกว่าๆครับที่เขาสามโมงนะครับ ตอนนี้ผมกับพ่อได้กินข้าวกินน้ำ ตื่นแต่ตีหามทางปลาพี่น้อง ดูไร
อ๋อแม่เห็นเหรอ
โอ้ครับอันนี้เพิ่นก็
ไม่เอานะ
ไปถมที่นะครับถมที่เพิ่นก็จะได้ปลูก บักแข้งเนี่ยคาเนี่ยเนาะเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องก็รวบรวมเมืองเราก็ประมาณไร่กว่านะครับเพิ่นปลูกไว้นี่ครับ ซึ่งเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงกบพร้อมนะครับเนาะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ ในหมู่บ้านของเพิ่นก็แล้วนะครับ บ้านที่อุยบาอุดรพาเพลินอยู่นี่คือ บ้านเถาแม่คือ บ้านเฮียงร้อยเมยนะครับ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิก็แล้วนะครับครับมึงครับอันนี้คือ อันนี้คือ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ มึงนะครับ เสายีเบ้าดอนเพื่อนก็เลยทางเปล่าเนี่ยครับเปลี่ยนเลยครับ อันนี้มันเป็นของทั้งขางเพิ่นมาปลูกนะครับขางมาทางเงี้ยนเพิ่นครับทีเพิ่นคือว่าครับ ข้างหลังกับแม่ครับเจ้ามกยังมาปลูกครับ เบิดเลยครับ อันนี้แม่เฒ่าครับดูครับ ดูครับดูเนี่ยแม่เฒ่าก็ได้ครับ เฒ่าแม่ครับดูครับ ขยันครับ ตื่นตีห้าครับหดต้นไม้ต้นไรครับ มั้งครับ อันนี้อันนี้ยังอยู่พ้องเนี่ย อันนี้ยัง
ไอ้นั่นไอ้ปลาแข้ง
อ๋ออันนี้บักอันนี้บักแข้งพึ่งปูเนาะบักแข้งยักษ์ครับแข้งยักษ์ บักแข้งยักษ์เมืองชัยภูมิครับ เมืองชัยภูมิเมืองรถแห่นะครับเสียงเสียงดังตึงๆหมดนะครับ มึงนะครับ มึงนะครับโอ้กำลังเพิ่นกำลังปัวมัน ก็ถมดินไว้ล้างบ้านนะครับ เบิดอยู่ประมาณสิบกว่ารถนะครับ รถละสองร้อยห้าสิบดินทั้งนี้มันถึกนะครับดินทั้งชัยภูมิเฮานะครับ แต่ว่าทางอุดรนี่บ่ได้นะครับ ทางอุดรทางอื่นนี่บ่ได้ครับแพงครับสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ อันนี้คือว่าดินมันถึกนะครับ มาเมืองบรรยากาศฟังทางนี้ครับ อันนี้ป้าบักแข้งยักษ์นะครับ อยู่บ้านเถาแม่หูเหยียเบาดอนพระเพื่อนนะครับ ทางชัยภูมินะครับ มึงนะครับเด้อครับผม เพิ่นก็ใส่น้ำครับน้ำไอ้ ใส่น้ำประปานะครับครับได้มาหด เกเสบัวใส่หยังหดเอาครับ หดเล่นไปเนาะผู้เฒ่าคือว่านะเพิ่นดูเนาะแม่เฒ่าแม่เพิ่นก็อายุหลายแล้วครับ หกสิบกว่าแล้วเนาะครับ แล้วเราเป็นคนขยันครับ ขยันทำมาหากินเนาะเพิ่นก็ได้เบิดอยู่เฮ็ดกินครับทั้งเบียครับทั้งชัยภูมินะครับ ดูเฮ็ดดูสร้างคือว่านะครับ อันนี้คือว่ารถเพิ่นมาทงมาหน้านะครับเพิ่นมาเมืองสวนเพิ่นนะครับครับ มาเมืองสวนเพิ่นนะครับ เมืองนะครับ บริเวณข้างบ้านนะครับหลังบ้านครับ หลังบ้านของแม่เฒ่าเฒ่าแม่ของหวีเบาดอกเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่า บ่ได้ว่ารวยครับเขาเจ้าก็บ่ได้ว่า ทุกข์ว่ามีว่ารวยอิหยังนะครับก็ พอได้กินได้ใส่นะครับ เฮ็ดไปก็พอได้กินได้ใส่ได้ใจครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟไปมื้อวันเดือนเดือนครับปีๆก็แล้วนะครับ เพราะว่ากันคนขยันนี่ ครับกันกันคนขยันนี่บ่ตายเพิ่นว่าครับ ครับอันนี้คือ สุภาษิตการบอกการจานะคนขยันเบิดบ่ตายครับ จะนอนตื่นสายใหญ่ทำกินครับ อย่ามีเงินหน่อยอย่าค่อยวาสนานะครับอันนี้คือ คำบอกคำจาสุภาษิตการบอกการจานะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ มองนะครับ มองนะครับเด้อ นี่คือบรรยากาศครับ ทางบ้านทองแม่ทั้งชัยภูมิครับ อำเภอคอนสาร บ้านอยู่ในเมืองจังหวัด ชัยภูมิกันแล้วนะครับ ครับผม โอ้ยเบ้าดำเพื่อนก็ว่าฝากคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้กันแล้วนะครับ คลิปหน้ามีไม่ต่อกันแล้วกันนะครับ กับอุยเบาอุดรเพื่อนในการ ซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้าหรือว่าพาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ พาพี่น้องหาอยู่หากินหรือว่าการเหตุการณ์สร้างของอุ๋ยบ่าวอุดรพาเพลินอะไรนะครับฝากไว้จังหน่อยนะครับ ขอฝากคลิปนี้คลิปนี้ขอฝากคลิปนี้วิดีโอนี้ครับลง YouTube ไปเพียงซ้ำนี้ก็แล้วนะครับ ขอกราบ ขอกล่าวคำว่าขอกราบ กล่าวคำว่า สวัสดีครับโอกาสหน้าพอคลิปใหม่นะครับ ของอุยบ่าวอุดรพาเพลินหรืออุยอุดรพาเพลินหรืออุยพาเพลินก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ